มาพี่น้องตกค่ำมาแลงมากะ บ่าวเพชรสิมาต้มไก่สู่กินปีกมันเด้อพี่น้องเด้อ ต้มปีกไก่ ในหม้อเนี่ยก็มีใบมะกรูดหัวจิงไค หัวข่าแล้วก็ เกลือใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็ ขามเปียกเลยพี่น้องขามเปียกขาดบ่ได้เนาะคนแล้วก็เอาไก่ลง วันนี้ก็ปิดฝาหม้อไว้ก่อน โอ้โหเดือดมาก ก็เอา หัวหอมที่น้องม่วนแล้วตัดออกเนี่ย เอามาใส่พร้อม รสดี โอเคเดี๋ยวเค็ม แป้งนัว อ๋อ
มะเขือน่ะคืออยู่ในหันบ่ คือว่าโจมขึ้นขามไปขามมาอยู่
เดี๋ยว เอาน้ำปลาประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเค็มเพราะว่าเกลือด้วยนะพี่น้องนะ ก็เกลือด้วย ใส่ลูกโดดกันเทิงเกลือเทิงอันนี้โอ้ถือว่าเค็มหมดแล้ว เค็มมันรูปอ่ะทีนี้ ให้แป้งนัวมันละลายก่อนให้รสดีก็แป้งนัวมันละลายเข้ากัน ครับเดี๋ยวพี่น้อง พริกอันนี้เผ็ดขนาดนี้นะมันเนาะ อยากเข้มเลยพี่น้อง โอ้ยังเข้มนิดนึงเข้มรสดี สงสัยใส่รสดีหลาย แป้งปลาน้ำเลย เอาเดี๋ยว แม่จิ้มก่อนในปากเจ้าเด้อเอาเด้อ เข้มบ่
มันฉ่มมันเค็มเอาน้ำใส่อีก
มันคือว่าสุก อ๋อ มันไทยไทยเป็นพระจางบ่เนาะบัดนี้
จาง เพราะแล้วคนมันหลาย
ทุก ยังเอาน้ำเทใส่ใส่ว่ามัน อันนี้เมนูยังครับ
ผัดผักค่ะผัดผัก
ผัดผักเลยพี่น้องที่นี่
หมูสามชั้น บ่ใส่หลายหรอกใส่น้อยเดียว
หมูสามชั้น
ผัดให้หมูสุกก่อนเลยพี่น้อง
เสียงดังฟังชัด โอ้โหแม่ครัวมัน ยอดอยู่แล้วแม่ครัวมันมาพี่น้อง
ใช้ละรสดีข่อยนะ
พี่
น้ำตาลกินข่อยเบิดก็น้ำตาลเบิดก็บ่บอกเนาะ ไว้
มาใส่น้ำตาล
หยอดน้ำจะหน่อย เนาะ
น้ำตาลหมดไม่เป็นไร แล้วจะเลี่ยนหน่อย จะเลี่ยนหวาน สีสันหน้าตาของน้องมน แป้งนัวเข้าไป โอ้โห อย่าลืมเรื่องไปใส่ข้อขังนะน้ำเด้อ เอ๊ะ อย่าลืมมาเรียนกับเขาเนาะ
เชฟอันนี้เขาเรียกเชฟกระทะหมิ่นเลยเชฟกระทะหัก
เออ เกี่ยวกระทะหัก มาเรียบร้อยพี่น้องครับสีสันหน้าตาโอ้ยสวยมาก อย่างกับซื้อที่ร้านเลยครับ อันนี้ก็ต้มไก่บ่าวเพชรมาจัดการกันเลยครับ มาแม่มาโอเคเอากินเลยบัดนี้ เอาแบบเอาอีกตัวพี่น้อง เห็น
มาพี่น้องมากินข้าวมาผัดผัก อาหารข่อย อร่อยนะผัดผักข่อยนี่ สีสันกับสำร้านอาหารหมดละ
โอ้พันลมอยู่ว่าติดเจ้า มาพี่น้องเลย พัดลมแม่ก่อนก่อนบอก หมดไป เบิ่งเนี่ย เออ กำลังละ
กินข้าวเนี่ย ฮ้อนเนี่ย
ฮ้อนแห้ง
อากาศสุดยอดเลยเว้ย
แม่จะซิมไม่พอนะ
ซิมแล้ว โคตรผสม
ได้ต้องเปรียบไร ถ้าเราก็ดีด้วย หอมไหม มาได้พี่น้อง เดี๋ยวผมแบบ
ไข่กินกะเบิดเด้อ ไข่ น้ำตาล อย่าให้ขาด ป๋องกับปลากระป๋อง
อุ้ย เปื่อยขนาด
มาลูกมากินข้าวมา อาปาก กินข้าวแล้วอาบน้ำเด้อ เหื่อย้อยเหื่อยัง กินข้าวกินยาแล้วอาบน้ำ
ซี้นมันหลาย
พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน
เขียวหวานมันอร่อย
อีอันข้อยเห็นนะ อันว่าบ่ FC ดอก เขามาก้าวก่ายข้อยในเฟซบุ๊กข้อยนะ ข้อยเห็นนะ เดี๋ยวกูโทรด่า เดี๋ยวจะรู้สึก เฒ่าพอจะตายแล้วค่ะ หลานเพิ่นน่ะ 6 ขวบ เข้า ป.1 นี่แหละ สงกรานต์นี่แหละเพิ่นว่า หลานข่อยน่ะ 6 ขวบไปเด้อค่ะ อีลาวว่าซั่น ลูกเพิ่นก็เว้า อันบ่ฮู้ฮอดจักชื่อพ่อชื่อแม่ ชื่อเจ้าของก็บ่ฮู้ว่าซั่น เพิ่นว่ากับข่อยเด้ออีลาว เพิ่นว่านะ เป็นฮอดยายคนน่ะนะค่ะ ยังปากหมาอีกอีห่านี่ เดี๋ยวจะกูโทรด่า มีตัวตนอีกนะน่ะ ลูกหลานมึงสิไปดาวอังคาร มึงก็บ่ต้องมาบอกกู บ่แม่นญาติโกโหติกากู มึงบ่มีสิทธิ์มาว่าให้ลูกกูอีก
แต่เฮายังบ่ได้ว่าลูกเจ้าของเนาะ
ย่องเอา ย่องเอาของเจ้าของน่ะ ชั่วส่ำหมาก็ว่าดีละจูน่ะ
มีสิทธิ์ยังมาวิจารณ์บุคคลอื่นเนาะ
กูโทรไปแล้วรับสายกูนะ กูด่าแล้วรับให้ได้ มาก้าวก่ายกูนะ เฒ่าที่โล่งๆ อะยังบ่ฮู้จักแยกแยะนะ มึงเข้าใจบ่ เด็กน้อยพิเศษ มึงเข้าใจบ่ หรือมึงบ่เข้าใจ ถ้ามึงเว้าแบบนี้ ถ้ามามึงเว้าให้เด็กน้อยทั่วประเทศนี่ คนที่เขาเป็นคือลูกกูน่ะ ดีตายแหละมึงน่ะ หาว่าจะคนเฒ่าสิตายแหละ อายุก็ราวๆ 60 50 กว่าพุ้นล่ะพี่น้อง เพิ่นมีหลานรุ่นสัมมนานี่แหละ เพิ่นว่าหลานเพิ่นสิเข้า ป.1 แล้วอะ เข้าก็เข้าติ เราไปเกี่ยวหยังกับกูล่ะ มาบอกกูทำไมอะ กูบ่ได้อยากรู้จักครอบครัวมึงน่ะ บ่ต้องมาบอกกูดอก ครอบครัวมึงสิร่ำสิรวยก็บ่ต้องมาบอกกู บ่ต้องมารายงานกู กูบ่ต้องการรับรู้ กูบ่ต้องการเสือกเรื่องชาวบ้านว่าซั่นซะ ทุกข์กับครอบครัวกู บ่ดีกับลูกกู บ่แม่นหลานมึง ถ้ากูโทรด่าแล้วรับให้ได้นะ
เพิ่นไม่ยอมลูกเพิ่นเด้อ
คือแต่จังใดเฒ่าเป็นแม่คนเป็นยายคนน่ะ มาหาเว้าใส่เด็กน้อย มาหาเว้าใส่ครอบครัวคนอื่นเขาน่ะ การศึกษาน่ะเรียนมาแบบหมาๆ บอกกูถามแหน่ จังบ่ใช้ให้มันมีประโยชน์
ผู้นั้นบ่ได้เรียนดอก อาจจะบ่ได้เรียนดอก 60 กว่าแล้ว
ไอ้คนที่มันมีตัวตนมันด่าคักอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย หนังหน้าก็เห็นอยู่ได้ ดีกับลูกหลานมึง มันสิมาเกี่ยวหยังกับลูกกูล่ะ เออ มึงบ่ได้มาส่งเสียลูกกูเด้ มึงบ่ได้มาเลี้ยงดูซอยลูกกูได้ล่ะ ซอยกูได้ล่ะ หน้าหลานมึงถ้าสิเว้าหน้าตาคือเหี้ยนี่แหละ บ่ซ้ำพ่อลูกกูซ้ำ กูบ่อยากบูลลี่เด็กน้อยนะ ถ้ากูอยากเว้าใส่มึงคืนน่ะ
เอากินเอาไปเนาะ ว่าไม่กินน้ำไม่ว่าฮ้อนไป